เดือนมีเลือดออกกระปิดกระปอยได้สิบห้าวันเป็นอะไรไหมคะ คุมกำเนิดด้วยการฝังยาคุมแหม ก็ต้องบอกงี้ฮะปกติการฝังยาคุมอ่ะก็เลือดออกกระปิดกระปอยได้อยู่แล้วนะครับนะ เอ่อแล้วจะหยุดเมื่อไหร่บอกไม่ได้ด้วยนะครับบางคนแบบออกแบบยาวๆเลยเพราะฉะนั้นก็ ไม่แน่ใจว่าเราเคยตรวจหลังคลอดหรือยังนะถ้ายังไม่เคยตรวจหลังคลอดหมอแนะนำให้ไปตรวจหลังคลอดนะครับนะเช็คหน่อยว่าเป็นว่ามีเหตุอื่นๆหรือเปล่าที่ทำให้เลือดออกกระปิดกระปอยนะฮะ ตกขาวเขียวเป็นหลายวันค่ะคือถ้าสมมุติว่า ตกขาวเขียวเป็นหลายวันแล้วก็รบกวนชีวิตประจำวันนะ หมอแนะนำฮะ มาตรวจนะฮะแนะนำมาตรวจเนาะว่าเป็นอะไรนะครับ ฉีด รักษาเนื้องอกด้วยยาตึกๆเข็มที่สองเลือดกระปิดกระปอยหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิกรัม คุณแพรรี่ฉีดเข็มละกี่บาทนี่นะฮะนะ หลัก คือหมอไม่แน่ใจว่าเป็น ยาคุมทั่วไปหรือเปล่านะครับนะ เอ่อ หมอคะตอนนี้ท้อง สามสี่ วีคท้องปั้นที ให้ยากระตุ้นปอดมีโอกาส คลอดก่อนกำหนดไหมคือถ้าท้องแข็งถี่แล้วปั๊มลูกเปิดมันก็มีโอกาสที่จะทำให้คลอดก่อนกำหนดจริงๆนะฮะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับแล้วก็ติดตามการรักษาอย่าง อย่างต่อเนื่องนะครับอยู่ใกล้หมอดีที่สุดนะครับโดยเฉพาะในการคลอดก่อนกำหนดนะ มีความเสี่ยงนะครับ ทำไมอยากอยากผ่าตัดคลอดกับหมอมากเลยทำไมหมอไม่รับผ่าคือตอนนี้ หมอดู เฉพาะอยู่เวร ครับเอกชนหมอก็ไม่ได้รับทำคลอดครับอืม ตัวเองไม่ค่อยอยู่ฮะ <laughs> ไม่ค่อยอยู่ทำคลอด ส่วนใหญ่ตอนนี้ก็จะดูเฉพาะวันที่ตัวเองอยู่เวรนะครับ แล้วก็จะดูเคสนรีเวชเป็นส่วนใหญ่เนาะ เป็นเนื้องอกในโพรงมดลูกต้องผ่าไหมถ้าไม่ผ่าจะเป็นอะไรไหมขึ้นอยู่กับว่าเรามีอาการอะไรนะ ส่วนใหญ่เนี่ยเนื้องอกในโพรงมดลูกเนี่ยอาการเยอะนะไม่ว่าจะเป็นเมนมาเยอะปวดท้องเมนเลือดออกกระปิดกระปอยมีบุตรยาก ส่วนใหญ่ฮะเอาออก เนาะอันที่อยู่ในโพรงมดลูกครับ กับการอันที่อยู่ในเนื้อมดลูกไม่ค่อยมีอาการอะไรนะรอได้ครับ อ่ะ วาดรูปวาดรูปนะฮะ คำว่าในโพรงมดลูกของหมอคืออะไรนะฮะ นี่คือมดลูกของเราตุ้งตุงนะฮะนี่คือมดลูกของเราเนาะโอเค ถ้ามีในโพรงมดลูกฮะก็จะอยู่อย่างนี้ฮะ เนี่ย พวกนี้ฮะคือในโพรงมดลูก เนาะอันเนี้ยคือในโพรงมดลูกอันเนี้ยคือในโพรงมดลูกนะฮะ จะทำให้ปวดท้องเมนเมนมาเยอะเลือดออกกระปิดกระปอยได้ก็ อย่างที่เล่าให้ทุกคนฟังฮะส่วนใหญ่ต้องผ่าออก ก้อนพวกนี้ วิธีผ่านะฮะคือใส่กล้องเข้าไปในโพรงมดลูกเขาเรียกว่าทางทำ hysteroscope ฮะ ไม่ใช่ตัดมดลูกนะไม่ใช่ฮะไม่ใช่ จะมีอุปกรณ์เข้าไปฮะ ใส่เข้าไปปุ๊บ ใส่เข้าไปฮะตัด คนไข้สลบฮะไม่รู้ตัวทำในห้องผ่าตัด โอ้ลืมเข้าโฆษณา ท่านใดไม่เคยรู้จักกันมาก่อนผมนายแพทย์โอฬาริก มุสิกวงศ์ฮะเป็นสูตินรีแพทย์ด้านเวชศาสตร์การเจริญพันธุ์แล้วก็ผ่าตัดผ่านกล้องทางนรีเวชฮะ เป็นหมอสูนะครับดูสุขภาพสตรีนะฮะคนท้อง มีบุตรยากวัยทองปวดท้องประจำเดือนประจำเดือนผิดปกติมาน้อยมามากไม่มาเลยนะฮะ พี ซี โอ เอส โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะครับตกขาวผิดปกตินะโอเคก็จะเป็นอันที่ เราดูเป็นส่วนใหญ่ท่านใดไม่เคยกดติดตามการฝากกดติดตามกันด้วยนะฮะตรงนี้ปึ๊บปึ๊บแล้วก็ ฝากกดไลค์กดหัวใจนะฮะ เข้ากลุ่มด้วยกันก็กดปุ่มนี้ฮะโอเค เอ่อสองทุ่มสี่สิบห้าต้องไปนะครับเพราะว่ามีคนไข้นัดเทเลมา สามทุ่มสี่สิบห้า สุดยอดเลยนะฮะคนไข้ก็แบบใจเอามากสงสัยตรวจเจออะไรผิดปกติแล้วอยากปรึกษาตอนสามทุ่มสี่สิบห้าก็เทเลกันมา คุยกันเลยนะฮะ ยาวๆอ่ะโอเค เอ่ออยากมีน้องแต่เป็นไตรั่วสามารถเป็นได้ไหมคือคำว่าไตรั่วเนี่ย มันกว้างเนาะนะฮะไตรั่วเนี่ยเป็นภาวะที่มีปัสสาวะ ออก ไม่ใช่มีโปรตีนออกทางปัสสาวะนะครับแล้วก็อันที่หนึ่งคงต้องดูสาเหตุอะแล้วก็อันที่สองก็ดูเลเวลว่าเป็นมากเป็นน้อยขนาดไหนนะครับถึงจะบอกได้ว่าตั้งครรภ์ได้หรือเปล่าเนาะ เป็นพังผืดในโพรงมดลูกเป็นพังผืดที่มดลูกต้องขุดออกไหม คือหมอจะบอกว่าความยากนะ คือคำว่าพังผืดในมดลูกเนี่ยนะฮะ ต้องพูดคำนิยามให้ตรงกัน อืมเพราะว่า บางทีคำนิยามไม่ตรงกันฮะหมอก็จะไม่รู้ว่า คำว่า คำว่าพังผืดของเรากับของหมอเหมือนกันไหมเพราะบางคนบอกเป็นมดลูกโตอะดีโนไมโอซิสนะเขาก็ใช้คำว่าเป็นพังผืดที่มดลูกฮะ แต่ว่าถ้าเป็นพังผืดในโพรงมดลูกคนละตำแหน่งอ่ะ อธิบายวาดรูปนี่คือมดลูกของเรานี่คือมดลูกของเราเนาะ อันนี้คือในโพรงมดลูกนะฮะ คำว่าพังผืดอยู่ตรงไหนนะฮะอยู่ในนี้หรือเปล่าถ้าในนี้ก็คือในโพรงมดลูกนะ นะ อันนี้คือในโพรงมดลูก ในโพรงมดลูก เราเรียกว่า intrauterine adhesion คนไข้จะมาด้วยปัญหาประจำเดือนมาน้อยนะฮะปวดประจำเดือนได้มีบุตรยากได้ intrauterine adhesion กับอันที่สองฮะพังผืดที่มดเนื้อมดลูกฮะ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มเขาเรียกว่ามดลูกโต adenomyosis นะฮะมีได้ นะฮะ นี่นะฮะ ตำแหน่งนี้ นะตำแหน่งนี้ ซึ่งคนละอันกับอันแรกที่หมอบอกเพราะฉะนั้น เวลาเรามีอาการถามคุณหมอนะฮะว่าพังผืดหนูอยู่ตรงไหน ถามเลยฮะ เพราะว่าจะได้เข้าใจให้ตรงกันและดีที่สุดนะขอคำวินิจฉัยเป็นภาษาอังกฤษฮะ แล้วไปค้นดูใน อินเทอร์เน็ตอืม หลายๆคนก็ขอคำวินิจฉัยแล้วก็ส่งมาขอปรึกษา ขอเป็นความเห็นที่สองความเห็นที่สามก็โอเคฮะเราก็ยินดีแต่ ต้องรู้เป็น ภาษาอังกฤษแหละเพราะว่าบางทีเป็นภาษาไทยเนี่ย บางทีเข้าใจไม่ตรงกันนะฮะระหว่างหมอกับคนไข้เนาะ ห้าวิฝากท้องเลยมาเลยฮะนะครับเห็นด้วยอย่างยิ่งฮะท้องปุ๊บฝากปั๊บท้องปั๊บฝากปุ๊บฮะท้องปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บฝากปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บจริงๆนะ โอเค เอ่อโอเคเป็นเนื้องอกในโพรงมดลูกตอบแล้วเนาะก่อนมีประจำเดือนมีเมือกน้ำตาลน้ำตาลไม่มีกลิ่นไม่คันปกติไหมเป็นได้ฮะไม่เป็นไรก็สังเกตอาการเอาเนาะก็เราไม่มีอาการผิดปกติอะไร ตกขาวเป็นวุ้นๆใสๆผิดปกติไหม ก็แหมคำว่าวุ้นใสของเรากับของหมอเนี่ยอาจจะแตกต่างกันนะคือเอางี้ ตกขาวปกติเป็นไงได้บ้างอันที่หนึ่งฮะตกขาวมีได้ ตกขาวนี่มีได้ ในแต่ละวันของรอบประจำเดือนตกขาวขึ้นขึ้นลงลงได้นะจะมีมากคือช่วงกลางของรอบประจำเดือนนะ ที่สำคัญตกขาวเหล่านี้เนี่ยจะไม่ทำให้มีกลิ่น จะไม่ทำให้คันไม่ให้ระคายเคือง ไม่เจ็บแสบช่องคลอดนะ อันนี้ปกติถ้านอกเหนือ นี้ฮะหมายถึงอาการนะผิดปกติให้มาพบแพทย์หาว่าเป็นจากอะไรนะ สวัสดีทุกท่านนะฮะหลังตกไข่เจ็ดวันมีคัดเต้านมหน่วงท้อง เมนมา วันที่ยี่สิบแปดมีโอกาสท้องไหม เอางี้ฮะรู้สุดชัวร์สุดนะฮะตรวจปัสสาวะครับหลายๆท่านมักจะถามหมอว่าเอ้ยมีโอกาสท้องไหมท้องไหมคือทุกคนมีโอกาสตั้งครรภ์แต่จะมากจะน้อยแตกต่างกันเพราะฉะนั้นคำว่ามีโอกาสของหมอกับของเราเนี่ยของหมอเนี่ยหนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็คือแปลว่ามีโอกาส อืม เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ พร้อมที่จะตั้งครรภ์หรือเปล่าหรือว่าอยากมีมากๆหมอเนี่ยมีคนไข้ทั้งหลายแบบนะคือ ถามว่ามีโอกาสตั้งครรภ์ไหมเพราะเขาไม่อยากท้อง กับอีกกลุ่มหนึ่งถามเหมือนกันแล้วฮะมีโอกาสตั้งครรภ์ไหมเพราะเขาอยากท้อง เอ่อการตอบก็แตกต่างกันนะนะฮะและก็การดูแลรักษาก็แตกต่างกัน นะครับอืม เนาะแต่จะรู้ confirm ได้ไงว่าท้องไม่ท้องฮะ ตรวจปัสสาวะขึ้นสองขีดก็ท้อง ตรวจเลือดเบต้า เอช ซี จี ขึ้นก็ท้องแต่การท้องนั้นมีท้องหลายแบบนะท้องแบบปกติ ท้องแบบนอกมดลูกท้องแบบท้องลมทุกอย่างเป็นท้องหมดนะฮะซึ่งสุดท้ายปลายทางจะมีความแตกต่างกันเพราะฉะนั้นโดยสรุปถ้าสมมติถามว่าท้องไม่ท้องตรวจปัสสาวะหรือตรวจเลือดฮะก็จะ รู้ละเอียดมากขึ้นนะครับ แพ้ผ้าอนามัยเป็นตุ่มหมอแนะนำฮะ ไม่แน่ใจว่าใช้ผ้าอนามัยมานานหรือยังหรือว่าเพิ่งเปลี่ยนยี่ห้อนะถ้าคนแพ้แบบหลายๆยี่ห้อแล้วนะฮะ ให้ไปลองใช้ถ้วยอนามัย ถ้วยอนามัยอยู่ไหน ถ้วยอนามัยก็อยู่แถวๆวางไว้ ท่านใดเคยใช้ถ้วยอนามัยบ้างครับ เดี๋ยวนะหมอไปวางไว้ไหน ดีนะคือใช้ถ้วยอนามัยเนี่ยฮะทำให้คนไข้ปัญหาแพ้ผ้าอนามัยลดไปเยอะเลย ครับ หาไม่เจอแวสถ้วยอนามัยจะยกตัวอย่างให้ดู ไม่เป็นไรฮะไม่อยู่แถวนี้เนาะ นะครับ ตัดเข้าโฆษณาฮะท่านใดยังไม่เคยกดติดตามการฝากกดติดตามกันด้วยนะฮะตอนนี้อยู่กันประมาณสัก สองร้อยสามสิบ คนนะฮะ อีกสามนาทีต้องไปแล้วนะฮะมีคนไข้นัดมาเทเลนะครับ เทอร์เนอร์ควรตั้งครรภ์ธรรมชาติไหมนะฮะเช็คเทอร์เนอร์ให้ครบก่อนว่าเรามีภาวะแทรกซ้อนอื่นๆร่วมด้วยหรือเปล่าหรือว่าเป็นแค่เทอร์เนอร์แล้วแบบมีปัญหาที่รังไข่อย่างเดียวนะฮะเช็คฮอร์โมนอื่นๆร่วมด้วยครับ น่าสนใจมากว่าเรารู้ได้ไงว่าเราเป็นเทอร์เนอร์แปลว่าต้องตรวจร่างกายแบบ ละเอียดมากเนาะ ทำ repair แบบผ่าตัดสามารถลูกได้อีกไหมคะ หมอก็คิดว่าน่าจะได้นะไม่ไม่ได้ ไปทำอะไรกับที่มดลูกไม่ได้ไปทำอะไรกับที่รังไข่นะครับก็เย็บช่องคลอดเฉยๆนะครับอืมไม่ได้ไม่ได้ผิดปกติไม่ได้ไปทำอะไรข้างบนบนเนาะ หมอคะ หนู ซี ที เจาะซีที่รังไข่มีโอกาสสลายไปไหม ทำไมได้ทำ ซี ที แล้วเจาะซีที่รังไข่อันนี้หมอไม่ไม่แน่ใจนะว่าเราวินิจฉัยอะไรแล้วก็เราทำการรักษาอะไรไปบ้างนะครับโอ้แต่อยากรู้รายละเอียดเหมือนกันนะครับ มีเลือดขังในมดลูกครั้งที่สองในปีแล้วอันตรายไหม เออทำไมถึงมีเลือดขังในมดลูกฮะปากมดลูกเรามีปัญหาอะไรหรือเปล่าเปิดขยายไม่ได้หรือเปล่า นะครับ อันนี้อยากทราบจริงๆนะอยากทราบจะได้ รู้ว่าต้องตรวจยังไงต้องทำอะไรยังไงกับเรา เออทำไมมีเลือดขังในมดลูกครับ คืออย่างนี้ปกติแล้วคนที่แบบมีเลือดขังที่อยู่ในโพรงมดลูกนะ ย้ำนะฮะในโพรงมดลูกนะมีเลือดขังเนี่ยส่วนใหญ่เกิดจากปากมดลูกเขาตีบนะอืม เมนออกไม่ได้ก็เลยขัง แต่ทำไมของเราอ่ะที่ถามหมอมาถึงขังเนี่ยอันนี้หมออยากทราบนะครับ หมอคะอยากทราบว่าลูกที่ดิ้นในท้องเขาหิวหรือเขาขยับร่างกายฮะคือเด็กๆเขามีการขยับร่างกายอยู่แล้วนะ ถ้าข้อมูลที่หมอรู้นะไม่มีแบบหิวเลยดิ้นนะ ไม่มีฮะ ไม่มี โอเคต้องไปแล้วฮะ เดี๋ยวต้อง เปลี่ยนรอรับ tele consult จากคนไข้นะครับ ไม่แน่ใจ call มาจากต่างประเทศหรือเปล่าโอเคขอบคุณทุกท่านนะฮะและไงพบกันอีกทีวันพรุ่งนี้การแพทย์แปดนาทีเพราะความรู้นี้อาจเปลี่ยนชีวิตคุณสวัสดีครับบ๊ายบาย